วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 คณะศิษยานุศิษย์พระโพธิญาณเถระ วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับวัดสาขาทั้งภายในประเทศ ต่างประเทศ และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เป็นจำนวน 8 คันรถ 10 ล้อ โดยได้มอบหมายให้ พระครูสันติธรรมวิเทศ วัดป่าสันตจิตตาราม วัดสาขาในประเทศอิตาลี เป็นผู้ประสานเพื่อนำคณะสงฆ์มาส่งมอบสิ่งของ แด่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ณ ศูนย์ช่วยเหลือวัด และผู้ประสบภัยน้ำท่วมของคณะสงฆ์ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร
ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเคารพอย่างสูง เกล้ากระผม พระครูสันติธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดสันตจิตาราม กรุงโรมประเทศอิตาลี ขอประทานอนุญาตให้พระครูวิ
รวมเครื่องอุปโภคบริโภคอันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะมาช่วยเหลือ และเยียวยาของพี่น้องที่ได้ประสบภัยในครั้งนี้
ความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านทั้งหลาย อันอยู่ในเครือข่าย ของหลวงพ่อชา ได้นำ สิ่งของ มีความเคารพ และนึกถึงอยู่เสมอ ท่านทั้งหลาย ได้แสดงน้ำใจอย่างนี้ มาโดยลำดับ ในยามปกติท่านทั้งหลายก็มีน้ำใจ ใน เวลาที่มีชีวิตอยู่ ท่านก็ได้แสดง ไม่สามารถจะกล่าวว่ายังไง ต้องว่า ท่านทั้งหลายมีน้ำใจ ที่นอนมีน้ำใจจากกระผมมาโดย ตลอด ทั้งยามปกติและยามอย่างนี้ ขอ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
และคณะวัดป่าสายหลวงพ่อชาจะยังดำเนินการเพิ่มเติมอีกต่อไปจนกว่าน้ำจะลด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็น ฤกษ์ดีนะครับที่ทางพระครู นิโคธธรรมพรนะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าไทรงามอำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีได้นำสิ่งของนะครับ เพื่อมาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ จะเพื่อเอามาบริจาคกับทางวัด สระเกศ กับนมัสการครับ พระครูครับ จำนวนของนี่คือ มีมากน้อยเท่าไหร่ครับ
ก็มากพอสมควรนะ เราไม่สามารถที่จะแยกแยะชัดเจนได้ แต่สิ่งของต่างๆใน ความจำเป็น ของประชาชนที่ต้องการก็คือเครื่องอุปโภคบริโภค
คือจะเน้นเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคใช่ไหมอย่างเช่นน้ำดื่ม
เครื่อง น้ำดื่ม ก็เป็นอาหารแห้งน้ำปลาปลากระป๋อง
อาหารที่อาหารแห้ง
บะหมี่มาม่าก็น้ำมันพืชน้ำตาล
ครับ
พริกอะไรต่างๆ ของทานได้ใช้ได้เราก็รับบริจาคจากพี่น้องชาว จังหวัดอุบลราชธานีและก็ชาวอำเภอเดชอุดมที่ วัด สังกัดอยู่พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ในเครือข่ายสาขา ได้นำมามอบให้ที่วัดป่าไทรงามเพื่อส่งต่อมาที่วัดสระเกศ ก็เป็นจำนวนคันรถ10 ล้อ7 คัน 7 คันรถ รถ6 ล้อ3 คันรถก็เป็น10 คันรถเฉพาะสิ่งของ และก็รถติดตามที่รับครูบาอาจารย์รับ กำลังสนับสนุนจาก โรงเรียนจากตชด225ได้ ท่านรองสุนทร ในกองกำกับอุบลมอบหมายให้มาทำหน้าที่อันนี้พร้อมทั้งนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเดชอุดม และ ผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนที่ติดตามมาด้วยพอสมควร
แล้วสำหรับการเดินทางมาที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ดีเพราะทาง กองกำกับตชด 22ที่อุบลราชธานีประสานมาทางบก.ใหญ่ที่กรุงเทพ
ครับ อ๋อ
ให้ ช่วยความสะดวกในการเดินทางฉะนั้นรถจราจร อาจจะส่งต่ออำเภอต่ออำเภออำเภอต่ออำเภอเราก็ได้รับความสะดวกในตรงนี้
อ๋อ ก็คือว่ามีตำรวจนี่คือเปิดทางมาให้เลยนำทางมาให้รถก็จะไม่ติดใช่ไหมครับ
เปิดทาง ไม่ติด
แล้วพอเข้ามาในกรุงเทพนี่เป็นยังไงบ้างครับ
พอเข้ามาในกรุงเทพก่อนจะเข้ามาใน กรุงเทพนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไป รอรับ อยู่มอเตอร์เวย์
ครับ
นำขบวนทั้งปิดท้ายขบวนขอทางมาก็ได้รับความสะดวกตลอดเส้นทาง
เพิ่งทราบว่าหลวงพ่อ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เลยใช่ไหมครับ
ถึงเมื่อเช้า
ถือว่า หนทางก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งคืนเลยใช่ นั่งรถออกมาจากอุบลราชธานีนี่คือตอนประมาณกี่โมงครับ
ทั้งคืน 15 นาฬิกา 14 นาฬิกา
ประมาณบ่าย 2 ของอ๋อโอ้โฮ
บ่าย 2 เพราะรถหนักนี้เราวิ่งเร็วไม่ได้
เราก็วิ่งเร็วไม่ได้ใช่ไหมครับ
วิ่งเร็วไม่ได้
อืมก็ต้องค่อยๆมา
แต่ละคันนี้เนี่ยบรรทุกหนักเต็มที่เลย
อืมแล้ว คณะที่ติดตามมานี่คือได้พักผ่อนกันหรือเปล่าครับ
พักผ่อนก็พักผ่อนในรถนั่นแหละ
อ๋อ แล้วหลวงพ่ออะครับ
ก็เหมือนกัน
อืม ครับแล้วก็คือของพวกนี้นี่คือมาจากพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหม
เพราะ จาก อุบลราชธานีและสาขาที่จังหวัดใกล้เคียง
อืมถือว่าเป็นสิ่งของที่เยอะมากเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ก็พอสมควรนะพอสมควรเพราะเรามีเวลาน้อยเราเตรียมวันที่
จำนวน10 คันรถ
ประชุมวันที่10ที่9ที่10ก็มีเวลาวันที่11 12 13 3 วัน
อืมประมาณ 3 วันที่รับบริจาคสิ่งของใช่ไหม
ที่รับบริจาค3 วัน
โอ้นี่ 13วันนี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผม
3 วันก็ ครูบาอาจารย์มีของที่อยู่ในวัด มีอะไรพ่อที่จะมาร่วมสมทบ และญาติโยมได้ยินข่าว ก็มาให้ ตลอดวัน
ครับผม
ตลอดวัน
ครับถือว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบนมัสการนะครับพระครู นิโคตธรรมภรณ์นะครับเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณครับ ลาครับสวัสดีครับ